สวัสดีครับ พบกับ channel ลุงจูติดเกมนะครับ วันนี้มาในเกม Shaolin vs Wutang อะไรอ่านไม่ออกเนี่ยครับ เป็นเกมต่อสู้เหมือนแนว Street Fighter อะไรพวกนี้นะครับ เห็นมันบ้าๆบอๆดีนะครับผม แต่อย่างแรกเลยที่ลุงจะมาแก้ตอนนี้ก็คือเสียงมันดังมากครับผม เพลงมันดังเกิน ปรับเสียงแป๊บนึงนะครับ ดูนี่ฮะมันจะดังไปไหน เอฟเฟกต์นี่ลุงเน้นจัดเต็ม <laughs> ว้าโอเค
Shaolin versus Wutang
อ่า นี่ครับ
two. The Return of the Martial Masters.
ก็เป็นเกมเล่นขำๆกันไปนะฮะ อ่า ก่อนอื่นก็อย่าลืมให้หลานๆทุกคนเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับผม อ่ะ อันนี้เราเข้า Arcade Mode ดีกว่า เล่นกันสนุกสนุกลุงเล่นไม่ค่อยเก่งนะเกมแนวนี้แต่ว่า
Choose your fighter.
บ้าบอดี นี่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 บรูซลีนี่บรูซลีเว้ย เฉินหลงนี่โคตรเหมือน อันนี้ไอหงไฟหงเจ็ตลีเจ็ตลีนี่ อันนี้ลุงจำชื่อไม่ได้เว้ยไอเซาหลินเนี่ย พวกเนี้ย อันนี้ลุงเดาว่าน่าจะเป็นอ่าชักนอริสหน้าหนังแกวนรุ่นลุงนี่ต้องรู้จักเลยชักนอริสนะครับผม อันนี้มันไอหมัดเมาเว้ยอาจารย์หมัดเมาเว้ยตอนเด็กๆลุงดูอยู่ อันนี้ไม่รู้ นี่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 โอ้โหไอมันชื่ออะไรวะไออาจารย์เจ็ตลีหนังอ่ะโอ้โหลุงจำชื่อไม่ได้ว่ะหน้าโคตรเหมือนเลยอ่ะ อันนี้เล่นอยู่ในเรื่องบรูซลีนะไอ้ตัวเนี้ยภาคไหนไม่รู้นะแต่สนุกเคยดูอยู่ อันนี้ก็เป็นดาราคนหนึ่งอ่าจำได้มีมวยไทยนะมวยไทยไหนดูทั่วๆก่อนที่หมัดหมัดง่อยดูหมัดมันดูมือมันเนี่ยมันโคตรง่อยเลยดูดิมีนินจาเว้ยลุงจะเล่นตัวไหนดีว่าโหชอบเต้าหลินก็ชอบนะโอ้แต่ลุงชอบหงเฟยหงว่ะบาทาไร้เงาเว้ยเจ็ตลีเว้ยเอาเอาตัวเนี้ยลุงเล่นตัวนี้ดีกว่าลุงชอบนะมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ไหมเนี่ยอ่ะลองดูลองดูก่อน
Wushu.
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ต้องอย่างนี้เท่ๆ เอาเอาเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย เก่าๆดีโอเคเล่นกันเลยดีกว่า
Two.
อายุยี่สิบเจ็ดนะครับ สูงห้าฟุตหกแล้วอืม มันมีพัดเป็นอาวุธว่ะเกมนี้มีอาวุธด้วยว่ะ เซี่ยงไฮ้นะครับเป็นคนเซี่ยงไฮ้โอ้โห โคตรมั่วเลยครับ เจอกับไดคิฟเอ๊นี่มัน มันตัวอะไรนะจำไม่ได้นะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
Round one. Fight.
เฮ้ย ว้าว้าว้า เอ่อปุ่มแรกนะครับกากบาทของลุงใช้จอยเล่นนะนี่ต่อยต่อยต่อย เฮ้ยว้าว้าว้า หงอาจารย์หวงเฟยหงของเราโคตรเท่เลยครับพวก ต้องรู้จักบาทาไร้เงาว้า หุ้ย โอ้ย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  นี่ เฮ้ย เฮ้ยมั่วกันใหญ่แล้วนี่นี่ โอ้โหลุงมั่วครับ นี่ เจอไอ้หมัดเมาเฉินหลง เฮ้ยว้า ฮู้ พัด พ่อ โอ้เป็นชุดเลย
Very good.
บาทาไร้เงาว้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 า
Wonderful.
ว้า อันนี้ลุงไม่ได้เก่งนะลุงปรับแบบง่ายเว้ย
Round two. Fight.
หงเฟยหงเราอาจารย์หวงมันต้องเก่งด้านเตะฮ่อ อู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนชุดเลย เอาพัดไปเกณฑ์โอ้ย อันนี้คือหลบนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมีท่าด้วย เราก็มีเราก็มี โอ้โหกันไม่อยู่เลยครับ
Very good.
อะไรแล้ว แม่งกันได้หมดเลยอ่ะ นี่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 โอ้ย เอาดิ ป้าไม้ตายเพื่อห้าโอ้โหเป็นไงเป็นไง
Very good.
เป็นไงเรา อีกทีไหมล่ะอีกทีไหมล่ะ
Player one.
อ๋อโอ้ดูมือดูมือ
Win.
อะไรเนี่ยลีโอพาร์ดสไตล์ลีโอพาร์ดเหรอ หรือลีโอพาร์ด ไอ้ง่อยง่อยโอ้โหนี่มันสไตล์ง่อยเลยนี่ ดูมือมันดิ
Round one. Fight.
นี่ง่อยเหรอมึง อันนี้ลุงไม่รู้นะครับว่าตัวนี้เป็นดาราคนไหนนะครับ นี่ เฮ้ย เฮ้ยแม่งเล่นของไอ้สัตว์กูโอ้ยเฮีย กูก็มีเว้ยป้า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  อ๋อ โอ้ย หืมทำไมเราไม่ต่อยไม่เตะมันเลยวะ เฮ้ยอ้าว โอ้โห หมุนตัวกลับมา ไง จานหวงสุดยอด
Round two. Fight.
เฮ้ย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 มีสั่งสอนตบด้วยพัด โอ้เป็นชุดเลยนะ นี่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  เฮ้ย สั่งสอนมัน ป้าเป็นไงชุดนี้เข้าไป
Player one. Win.
นินจา นินจิสึนินจิอะไรเนี่ย เจอนินจาเว้ย มึงตายบอกมึงตายแน่
Round one. Fight. First hit.
นี่มันเล่นของว่ะ แม่งเล่นมีดเล่นดาบ เป็นไงเป็นไง ตบด้วยบ้องหูตบเข้าไป อาจารย์หวงเราแน่นอนว่ะ
Two. Fight.
เฮ้ย โอ้ย ตบตบเออเป็นชุด โอ้โอ้โอ้ หมุนตัวเฮ้ย เฮ้ย แม่ง ไวอ่ะ ต้องจัดท่าไม้ตายโชว์สักหนึ่งดอก เป็นไง
Player one.
อ่า โอ้นี่เจอผู้หญิงว่ะ โลตัสปาล์มอืม โอ้ลุงใจร้อนก็ไม่รู้นะครับมาฮะ ดอนโฮเบโอเคมาฮะ
Round one. Fight.
เฮ้ย ถึงจะเป็นผู้หญิงเราก็กระทืบ เรามันชัดเจนอยู่แล้ว เออ ต่อยท้องอืมต่อยท้อง โดนตุยท้อง โอ้โห เฮ้ย ปุ๊บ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 เออโหตีมันหนักว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ชักไม่ดีว่ะเฮ้ยจะโดนผู้หญิงกระทืบเอาเว้ยเฮ้ย โอ้โห ชุดนี้เข้าไป ฟุบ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 โอ้ยเนี่ยโดนมันหลอก นี่ตุยท้องตุยท้อง ชุดนี้แหละของเราแล้ว อืม โคตรแมนเลย เตะผู้หญิงว่ะ
Round two. Fight.
ปั๊บ เฮ้ย อุ้ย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 ตกว่าหมู
Very good.
นี่มันท่าอะไรวะ อุ้ยโอ้ นี่มันแพ้ตุยท้อง โอ้ย โอ้ยไม่ได้อัดเขาเลยอ่ะตาเนี้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว แพ้ว่ะ ทำ ไมครับ
Fight.
เฮ้ย จานหวงตั้งใจหน่อย จานหวงเต็มตีนเลยครับผม
Very good.
อืม โอ้โหโอ้โห เอาดิเอาดิเอาดิ
Very good.
โอ้ยโอ้ยตายตายแพ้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  เออ เกือบเสียฟอร์มเลยแพ้ผู้หญิง
Player one. Win.
เฮ้ย ยิบมันเว้ยจำชื่อได้แล้ว สารยิบมันเว้ย เฮ้ยเก่งกว่านะเว้ยหวงเฟยหงนะเว้ย มาเจออาจารย์ยิบว่ะ มันนะ
Round one. Fight.
เฮ้ยโหยิบมันเล่นมีด ตัดเอ้ย นี่แน่ยิบมันตีไปแดกเล่นมีด โอ้โห ยิบมันยิบมัน ยิบมันห่วงแล้วเว้ยจานห่วงแล้วเว้ย โอ้ย นี่แหละยิบมันเก่งเหรอ
Round two. Fight.
นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้นะ อืม เออเออบาทาไรเงาจากมาป่าป่าป่า เออตั้งหลักก่อน อืม ไม่ไง บาทาไรเงาเรายาวกว่าครับขาเรายาวกว่า
Player one. Win.
มังกี้สไตล์ไอ้นี่มัน ต้องเร็วแน่ๆเลย ลิงพวกลิง เฮ้ยไอ้ง่อยอีกแล้วดูมือมัน
Round one. Fight.
โหแต่มันพกไม้พลองมาว่ะ เฮ้ยมันไวเว้ยมันไวว่ะ อุ้ยมันไวเว้ยมันไวอุ้ยโคตรไวเลย
Wonderful.
โอ้นายหนักว่ะ ศูนย์ชุดนี้ของผมแล้ว เฮ้ยฟับ โอ้โหไงไง นี่เฮ้ย มาดิ นี่ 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 ไอหมัดลิงสไตล์ลิงนะครับ
Round two. Fight.
นี่แน่ โอ้โหโหโหมันเอาเลย มันจะสั่งสอนให้ หมัดลิงเหรอ บาทาไรเงาว้า ว้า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  โอ้โห ฮึ อือหือเป็นไงชุดนี้ เป็นคนเดียวมึงเป็นคนเดียวเหรอนี่ โดน โอ้แม่งว่าวอ่ะ เฮ้ย หลบได้เหมือนกัน เอาจริงแล้วว้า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  ฟัก ฟัก วู้ วู้วู้วู้เว้ย วู้วู้ วู้ โดน
Player one. Win.
เฮ้ย ไอ้นี่ใครวะ บุสลีเปล่าวะ นะแน่นอนถ้าอย่างนี้ เมื่อกี้กูตบอาจารย์ลงมาแล้วนะเว้ยยิบมันอ่ะ มึงเนี่ย เฮียมันเอามันเอาอ่ะ โอ้ยเฮียนี่มันเอาอ่ะ เฮ้ยมันเก่งว่ะ อุ้ยโอ้ยเย็ดเค โอ้ยเฮียเลือดสาดเลย เอาดิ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 เอาโอ้โหชุดนี้แหละของกู แม่งเอาอ่ะไม่เอาอ่ะ อืมอืมอืม อืมเอาอ่ะเอาอ่ะเอาดิ นี่ไงนี่ไงถ้าไม่ตายแล้ว มา ไอ้บุดดี
Fight.
โอ้โหแม่งหนักว่ะ เฮือฮ่าเฮือชุดชุดใหญ่ จัดชุดใหญ่โชว์ นี่แน่มันแพ้พัดมันแพ้พัดนี่แน่มันไม่ระวังพัด โอ้โหโอ้โหกันไม่อยู่จริงครับ ชุดนี้ต้องเป็นของลุง นี่นะบูทลีบูทลี
Player one. Win.
อ่ะเจอท่านอาจารย์ว่ะเส้าหลินว่ะ หงเฟยหงนี่คือลูกศิษย์ของวัดเส้าหลินนะครับอ่า เอออาจารย์เว้ย เส้าหลินเว้ย ลุงจำดาราคนนี้ไม่ได้นะครับชื่อว่าอะไรนะครับ
Round one. Fight.
มาเซ่อาจารย์ มาเลย อ่า ฮึฮะ นี่ตบด้วยพัดเลยท่าเยอะ ท่าเยอะ เตะเข้าไป ท่านอาจารย์ทำอะไรผมไม่ได้นะนะอาจารย์ อืมเบรกท่านี้ก่อนอือ นี่แน่นี่ นี่แน่ติดต้นไม้ ท่านอาจารย์
Round two. Fight.
เฮ้ย มาอาจารย์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เออมาคนละแผล เอ้า เฮ้ยฮ่าเฮ้ย ฮ่า ฟับ แม่ง โอ้ยเดินไปละ โอ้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 ยโอ้ย
Wonderful.
เอาละ โดนบ้างละจาน จาน จาน
K O. Player one. Win.
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้จักเลยนะครับ ตายญี่ปุ่นแน่ๆเลยอย่างนี้ นี่มาจากหนังเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ ขอดูก่อนนะ ผู้หญิงด้วยว่ะ
Round one. Fight.
เฮ้ย
First hit.
ขนาดนั้นแหละตบผู้หญิงเนี่ย
Very good.
มาท่าไรเงาหัวฮ่าฮ่าหัว
Wonderful.
ตบผู้หญิง ชุดนี้
Wonderful.
wonderful wonderful ไง
K O.
พอลุงเจอผู้หญิงลุงเจอฮึกเหิมมากกว่าเดิมครับ คืบมัน
Round two. Fight.
เฮ้ย อ้า นี่ไม่อยากจะทำให้นางเลยเพื่อฮ่า เพื่อฮ่าอ้าอ้าอ้า ว้าว มีเหมือนกันเอาไป นี่นี่ ไปยู่ไปยู่ฮึ ฮึป้า วู้ป้า เอาไผ่พัดไปกิน ไปกิน
Player one. Win.
โคตรเฟี้ยวครับ เฮ้ยมวยไทยเว้ย เอาว่ะ สุดยอดมวยไทย แม่ต้องไปจับขนมแน่นอนอ๋อช้างกูอยู่ไหน
Round one. Fight.
อืมอืมช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนนี่เอาตีนไปแดกช้างกูอยู่ไหนนี่ไง ช้างกูอยู่ไหน ตีนกูอยู่นี่ นี่ มันบล็อกได้หมดเลยว่ะโอ้โหมันโหดจังวะ
Very good.
มึงจะเจอจานหวง อะไรแล้วเอาพัดไปกิน จานหวงแน่นอนจริง
Two. Fight.
เพื่อ ชุดนี้ไปกินเฮ้ย ลูกเตะมันน่ากลัวมาก มวยจีนเราจะเสร็จมันครับถ้าเราเจอมวยไทยลูกเตะโหดมาก โหเนี่ยฮะติดมุมแล้วครับออกมาก่อน โอ้โหดูนี่ฮะมากระดูกฟาดด้วย โอ้โห โอ้โหร่วงครับ โอ้โหโดนศอกเข้าไปร่วงเลยฮะอาจารย์หวง อาจารย์พนมแข็งแกร่งมาก
Final round.
นอนราวครับ
Fight.
ไอชุดใหญ่
Wonderful.
อืมไม่ให้ลุกแล้ว อือหืออือหือโมโหโกรธเขาเรียกว่าโกรธ โกรธแบบ perfect ครับผม
Perfect. Player one. Win.
โกรธครับ กิ้งก่านะครับ lizard style นะครับอันนี้แบบสไตล์กิ้งก่าว่ะ ไอหมัดจิ้งเหลนนะอือหือ อยากเจอว่ะหมัดจิ้งเหลนอ่ะ
Round one. Fight.
ปากปากปาก แต่แขนมันยาวมากเลยว่ะ นี่แหละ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 นี่นี่นี่ นี่ โอ้แขนขามันยาวครับ อืม อืมสกัดได้ก่อนครับ รู้สึกว่าแขนขามันยาวมากเราต้องเข้าระวังตัวหน่อยครับอุ้ยดูดูดู โอเค
Very good.
โอ้ยเฮ้ยมันโหดว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเด้มีเหมือนกันเอาเด้ เอาเด้ จัดหมัดชุดเข้าไป โอ้ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบป้าฮ่าเป็นไง การหวง
Round two. Fight.
อ๋อเราต้องเล่นสไตล์เคาน์เตอร์มันยาวอ่ะแขนมัน อืม อุ้ยใช้ดาบด้วยเวน มาเด็เข้ามาเด็ โอ้แม่งโหดเลย ตุยท้องตุยท้องตัดล่างครับผม ศกตึกปากปึกปากปูโอ้โหชุดนี้ของลุงแล้วของลุงแล้ว โอ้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 ยของมันเหมือนกันวะ นี่แน่ จัด เฮ้ย นี่แน่ เกือบแพ้เหมือนกันเกือบแพ้เหมือนกัน
Player one. Win. Congratulations.
เฮ้ย จบแล้วนะครับผม อ่ะ โอ้ เป็นเกมขำๆกันไปนะฮะ โอ้โห ก็ไม่มีอะไรนะครับ
Shaolin versus Wu-Tang two.
สำหรับคลิปนี้ลุงก็เอามาเล่นขำๆกันเดี๋ยว
The Return of the Martial Master.
ว่างๆก็จะมาเล่นตัวอื่นบ้าง รู้รู้สึกติดใจบุสลีกับ ไอ้ ปัดเมานะ เดี๋ยวจะลองเอามาเล่นดู เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย กระดิ่งกุ้งกิ้งอย่าลืมล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เล่นขำๆกันไป เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ